ีเกุ็มเชื่อาขออยากก็ตาก็ไม่ลักอีนึงไม่เช

จะเชียรอมามาหมดตนี้ใช่หรอใเอกาชับเปล่ากุญแปุ่เกตู้ีัวเจ้าซื้อดอกดูเนี้ยกาเราจะชึงกุปปปบปอกุมาจีเนาะปอชิวขาหลายเดกชไมการิก้าอ๋อจานยี่จยเตามามาีตนี้ <Okay. S 1> ใชอ

Nguyên lên lên nhà lên lò mà cũng lên chân nên lên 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 nó lên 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 nó nó lên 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 lên

干哟，干得屌，都那，都那都亲戚，我啊没点么包，这食堂这个我做起来的，还有这个都亲戚嘛，都那嘛，都那亲戚老人干过的啊，都都这帮蛮孬哦，就就老是气的，都都蛮差哟，都都这帮蛮孬的啊，俺都拍了照。

เ็เ็โอ้กูตายโกูเตะเาซิโอ้ยนี่จอยรให้จ็ดิอู้เรามาวันนีนนี่นี่ตัวกูยังนอขชนแล้วนี่จุ๊ดนางเตะตุกตัวเอออนมากูอีเลืออะไรซิโอ้ชอบชอบกู้ดยนอมาตะเกียวกับุ๊เรอเราเ้าานี่วันนี้กูชิแล้ววเกูติดที่นอมากูว่ากูเตะซิมกูเตะมาไปตาไะกูกะมากูเตะมาจ่นเราจะรอหูถามาเตีย